สวัสดีครับ นี่ลูกเยียเขาลือลั่น ของสอมีสุวรรณ ตัวนี้เป็นเยียภูเขาไฟครับ ไก่กำลังได้ หกเดือนกว่าๆครับ ดูความสด ยังไม่ผสมครับ รออายุก่อนครับ มันยัง ยังเล็กอยู่ ถ้าพร้อมผสม ผมจะสั่งไก่แม่ของสอมีสุวรรณมา เข้ากับลูกเยียเขาลือลั่น เพื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจ อยากจะไปทำต่อสายพันธุ์ ตัวนี้ยังไม่เตะครับตัวนี้ แต่สู้ไก่แล้ว สวยครับตัวนี้ไม่มีตำหนิ ตัวเมียผมเอาไปไว้อีกคอกหนึ่งครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกด ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เผื่อผมมีอะไรดีๆมาลงให้พ่อแม่พี่น้อง รับฟัง เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวเมียครับ คู่เกิดเขา เอาไว้อีกคอกหนึ่งครับ ครับนี่นะครับ คู่เกิดของเขา นี่ลูกเจ้าเยียเขาลือลั่น แชมป์สิบห้าล้านสี่แสน ของส.มีสุวรรณ ตัวนี้ยังไม่ผสมครับ สวยครับแม่นี้สวย ผมให้อยู่ตัวเดียวครับ อยู่เราตัวเดียว ครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ